สวัสดีครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโออธิบายการใช้งาน Task นะครับในระบบ RTOS นะครับหรือว่า Real Time Operating System โดย Task ในวันนี้นะครับเราจะใช้เป็นตัวรับค่า Analog เข้ามานะครับ จากตัว Potentiometer แล้วก็อีก Task หนึ่งเป็น Task LED นะครับ โดยจะทำงานควบคู่กัน 2 Task นะครับ โดยอันดับแรกนะครับ เราก็จะทำงานสร้าง Task ก่อนนะครับ Task แรกจะเป็น Task ของตัว LED นะครับ ส่วน Task ที่ 2 เนี่ยจะเป็น Task ของตัว Poten โดยตั้ง priority เอาไว้นะครับ ที่ตัว LED เนี่ยให้เป็น priority ที่ 1 แล้วก็ตัว Poten เนี่ยให้เป็น priority ที่ 2 โดยตัว LED นะครับ Task เนี่ยจะทำการทำงานติดทุกๆ 500 millisec แล้วก็ดับทุกๆ 500 millisec นะครับ ส่วนตัวของ potentiometer นะครับ เราจะทำการให้มันเนี่ยอ่านค่าเข้ามาทุกๆ 10 millisec นะครับ โดยผลลัพธ์การทำงานก็จะเป็นดังนี้ครับ
และนี่คือผลลัพธ์ของโค้ดเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า LED เนี่ยมีการติดทุกๆ 500 millisec นะครับ คือติด 500 แล้วก็ดับอีก 500 นะครับ แล้วก็ตัว potentiometer นี่นะครับ เมื่อเราทำการปรับนะครับ จะเห็นได้ว่ากราฟนี่ก็จะขึ้นนะครับ ทุกๆ 10 วิขึ้นทุกๆ 10 millisec นะครับนี่ครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการอธิบายการใช้ Task ร่วมกับการอ่านรับค่า analog เข้ามาใช้งานนะครับ